ที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยผมกลัวเสียง1 2 3อเว้น่อยได้มเน้องทไม่ไหวให้ีไปส่งได้ไหมลสิมาไลเลว้น่อได้ไหมเน้องเนไม่ไหวให้พีไปส่งได้ไหมัสิลนะน้องย่ทรทอหน้น้องไม่ถึงทองเสียนะน้องไม่ต้งกลัวน้น้องลุกินมาฟอนอย่าไปกลัวน้น้องอย่าไปทอนะน้อง ขอถามอีกทีอย่าไปมีผัวใช่ไหมกินเงากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหนูทิงใส่ก็เป็นคนดีจ,ดจัดไปจัดไปหนูมีผัวพี่มีแผลอยากแจ้แรมโหดเธอแลกตัวบางศิลป์ของทุ่มเลยไปแฮชแท็กบบโจพี่นี่หานในกยกช้างแล้วจะเกิดว่าจะสุดไม่มีใครหัวใจน้องพี่กอดจองขอให้แบกเธอก่อบน้านนะเบ,บื่าเองเธอมาเล็ออกแต่เราโอเคเราเป็นแต่ว่าเธอมากับปวดเธอจะพี่ช้ำหรือว่าทั้งสี่ท่านเบอกว่ามันลายแต่เไม่รู้ขนาดที่ทำให้พี